สบลาเฮทุกคนเฮ้อเอาแล้วลามามาหาลูกบอล ลูกบอลทุกคนเฮ้อลูกบอลไม่ใช่ลูกกรอนะลูกบอลให้กันดีๆจำให้ดี นี่ทุกคนเฮ้อเห็นว่าสบู่เลือดนี่เป็นเม็ดสบู่เลือดทุกคนดู ตอนนี้เราก็ได้มาขุดแล้วก็ร่อนหาเหมือนหาทองกันทุกคน หรือบางทีก็เหมือนหาหอยกันทุกคนเออเอาไปปลามากลางกลางกลางนะตอนนี้บังหมาก็ได้มาเจอกูรูซึ่งผู้ชำนาญและเชี่ยวชาญเห็นไหมทุกคน กลางแดดก็ยอมทุกคนเหือเหือซึกๆเราก็ไม่ถอย เพราะเราถอยไม่ได้ทุกคนเหอเพราะเราถอยเราไม่ได้สวยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไม่เช่นนั้นเพราะว่ามันลำบากและยากเย็นและแสนเข็ญและแสนทรมานเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หยาบ นี่เห็นไหมทุกคนเหมือนหาหอยเลยทุกคนเหอนั่งหยำวางหยำวางบางมาหยำหยำเรื่องเดียวเจอขี้แมววางไม่ทันทุกคนเออฮัลละ นี่ตอนนี้เราบางมาก็ได้มาแล้วเนี่ยทุกคนนี่แค่นี้ สวย แล้วเราก็จะต้องแกวกหาไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่ทุกคนมาบางมาจะแกวกให้เลนะทุกคนนะ แกวกให้เล แต่โปรดระวังกันด้วยทุกคนเออระวังเข็บด้วยทุกคนรู้จักไหมเข็บน้องแต่ขาบมันทุกคน มันขวางอยู่ในดินนั่น ระวังกันด้วย มาก็มานั่งแกวกแกวกแกวก เมื่อกี้บังหมัดมาแกวกพักแล้วพี่เออแล้วก็มาก็ไม่รู้จักแล้วก็มาถามกูรูทุกคนเออกูรูบอกว่ามันแล้วนั่นน่ะลูกหินสวย แล้วมาก็ ต้องหาไปเรื่อยๆทุกคนเออมิฉะนั้นอย่าลืม ฝากเป็น กด เป็นกำลังใจให้มาให้เร็วทุกคนเออเพื่อจะได้หนึ่งหมื่นซับทันที สวย ตอนนี้ได้ห้าพันสองแล้วทุกคนเออ แต่ว่าเอ้ย กว่าจะได้ทุกคนเออนี่ตอนนี้เห็นไหมผู้ชำนาญขุดมือเดียวขุดวางมือนี่ <laughs> เขาเรียกว่าขุดวางมือทุกคนเออ มือเดียวไปเลยทุกคนโรยเลย ส่วนในมือนั้นเขาไม่วางนะแต่ว่าส่วนในจอบก็ขุดในมือก็กุมสู้ไว้ เห็นไหมตอนนี้พอเขาขุดเสร็จบังหมาก็จะต้องมายำยำมันที่เขาขุดแล้วทุกคนบังหมาไม่ต้องขุด สุดยอด นี่ทุกคนคือแบบนี้นะทุกคนจะเข้าใจผิดว่าเรามาให้ปุ๋ยต้นยางนะไม่ใช่ทุกคนเออเรามาหา บอนบอนอันนี้ก็เรียกสบู่เลือดไม่ใช่สบู่นกแก้วนะทุกคน หรือว่าก็ไม่ใช่สบู่ขิงด้วยทุกคนเออ มิฉะนั้นทุกคนแลรูหน้ามั่ง แลนี่แลรูหน้ามานี่เหือทึกซึก แล้วก็จะหากันต่อไป แล้วก็จะหยำเพราะก็ขุดให้แล้วแล้วเอามาหยำสิ่งเดียวสวย ไหนขอดูสิ เออนี่เห็นไหม FC นี่นี่เขาหยำพักเดียวนี่เห็นไหมได้หลายเม็ดแล้วดู นี่เรามาหยำเพิ่งมาหัดหยำวันนี้เราหยำไม่ใช่รู้เรื่องนี่หยำหยำเปรียก็เบื้องขวดแล้วทุกคนเถอะระวังให้ดีเลย อันนี้มันกันไหมนี่
ไม่อยากนะ
อะไรอ่ะ
เราก็หลีกไป
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เนอะ นี่ทุกคน เขาว่าไม่ใช่อ๋อไม่เป็นไรเอาไปไว้ ก่อนก่อน บังหมัดก็จะขูดคุย คุยเคลียร์นะทุกคน โอ้ถ้ารู้แบบนี้ที่จริงบังหมัดพาไก่แจ้มาก็ได้ทุกคนเออ แล้วเราก็มานั่งดูเลยให้ไก่เคลียร์ให้สวย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาทำการเพราะว่า ต้นสบู่เลือดนี่ก็หากันเองก็ฮิตกันเอง หายากทุกคนเออ เราก็จะมานั่งขุดกันแบบนี้เลยนะ ขุดขุดขุดเพื่อ หาไข่มันนะ หาไข่ ไข่สบู่เลือดทุกคน ถึงว่า จะมีไหมมันก็อย่ามานะบีบีบิว ซึ่งส่วนมากก็จะเจอก้อนดินทุกคนเออ ก้อนดินเพน เห็นไหมทุกคน เฮ้ย หายากกันเลยทุกคนเออ อ่านี่ไงทุกคนเจอแล้ว สวยนี่ไง เห็นกันไหม นี่เห็นกันไหมทุกคน อะไรเหนื่อย แล้วก็มาก็ได้เจออืมเห็นไหมทุกคนหัวชักตีน นี่ทุกคนมันก็ได้เจอ
เจ้าของสวนนี่
พร้อมนอ อันนี้ใช่ใช่ใช่ไหมนี้อันนี้มั่นไหม
ไม่รู้ดิ
เรียบร้อยทุกคนเออมันก้านขาวจริง น่าว่าไม่ใช่สบู่เลือดน่าจะเป็นสบู่นกแก้วหรือสบู่ขิงนี่แหละช่วย มันก็จะต้อง
ยกมาเหลวเบอร์มาตั้งยี่สิบสี่อ่ะ
เรียบร้อยอย่าเขินนะพี่ขุด ขุดได้ลาบ มันต้องเจอเลยสิ มิฉะนั้น ใช่เราต้องมันต้องพบมั่ง ปเรามา ใส่ปุ๋ยให้ต้นยางก็แล้วทุกคนเออ เฮ้ยเยอะเลย โอ้โหตอนนี้มี FC มาอีกแล้วทุกคนเฮ้ นี่เห็นไหมพาจอบมากันแล้วก็พาแหลกขุดเรียบร้อยทุกคนเออเรารู้แล้วว่าเขาขุดกันที่ไหนฮาบราบราเฮบราเฮ เหงื่อรู้สึกทุกคน ไม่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 เราไม่หลบ เราไม่หลบกันเราไม่ได้ก่อนเราไม่หลบก่อนทุกคนเออนี่ฉะนั้นเราก็มาขุด ขุดกันมานานปีใหม่ก็มิฉะนั้นถ้าใครมาขุดตรงนี้ถามว่าบังหมาดตรงไหนผมไปขุดด้วยอย่าถามบังหมาดไม่บอก FC เฮ้อ แล้วเดี๋ยวก็เขาก็จะกั้นรั้วแล้วก็เก็บบัตรแล้วทุกคนสวย แล้วก็เขาก็มาร่อนกันเหมือนหาลูกปัดนะทุกคนนะ
บังหมัดเชียวเดียว
บังหมัดโชว์เดียวบินเดียวเลย FC เออไหนนี่ให้มึงมาได้แล้วทุกคนนี่เป็นอย่างไร อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เอาไว้ทุกคน นี่ว่าได้มันแล้วหิดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะหากันต่อไป
ไม่รู้ว่าเป็นมาคุดมายาม น้ำเรา
ฝีมือจริง ทุกคนเออ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขามาขุดกัน แต่แต่นี้มันอยู่ใกล้บ้านนี่ทุกคนเลยนี่ยุ่มยามมาเลยนี่ทุกคนเออ มิฉะนั้นกดไลค์ให้เร็วทุกคนเพราะยุ่มยาม แล้วก็จะนั่งคลี่ คลี่นะทุกคนยังบัดพามาดูนะ นี่แหละโควิดทุกคนเออไม่ได้ทำเลยว่างเนี่ยนี่เนี่ยทุกคนนี่ เห็นไหม เต็ม ฮาบาลาฮีเลยตรงนี้ คือเราจะขายต้นละสามพันแปดนะทุกคนสวยสามพันแปดแล้วหลังมา สามพันแปดแล้วหล่ารวยอีกแล้วบังหมัดรวยทุกคลิป FC เออ เออรวยทุกคลิปเลยซื้อสารวันโลสวย นี่ทำไมไม่มีใครเอานี่ของจริงทุกคนนี่ บังหมัดได้เจอแล้วลูกแก้วสารพัดนึก <laughs> บ้า เดี๋ยวเอาไปทำลูกหินได้เอาไปทำลูกหนังกระติกได้ทุกคนเออเนี่ยเมื่อวานมีหนังกระติกทุกคน พอดีเลยนี่เห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหมนี่ดูเลยนี่ยกนิ้วยังไงชูไว้ชูตายข่ายนัว มา เจ็บหัวกันนั่นไอ้พี่เออมันจะต้องเจ้าแขวกอยู่ ไอ้ดูกัน หวังกี่ได้ คือหวังกี่ได้รักต้นนะทุกคนนะ มิฉะนั้น เราไม่ขายพลือต้นสามพันแปด FC เลยหวังกี่ได้สักอันนิ้วเป็นขิงมาแล้วนี่ โอเคสำหรับคลิปนี้นะว่ายาวนานทุกคนเออมิฉะนั้นเราก็ต้องขุดกันต่อไป อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกระตุ้งกระติ้งเอาไว้ทุกคนเออ นี่ตอนนี้คนมาเต็มหมดแล้วเพราะเราเก็บบัตรคนละยี่สิบสวย คลิปนี้ก็บังหมัดขอตัวและหัวใจไปก่อนทุกคนอย่าลืมไปก่อนสบาย